จักซุ่มนี่ล่ะ โอ้ย ไปเมือบ้านเฮาบ่าย 3 ครึ่งนะมึง บ่าย 3 37 นาที รถมารับนักเรียนนะมาก่อนเวลาเด้อพี่น้อง อย่าลืมเด้ นั่นนะ คนขับ มาไวๆดอก
ถืกด่าเลย
ถืกด่าเห็นบ่บาดนี่
ไปบังกล้อง
ไปบังกล้องเขาทางสี่เหลี่ยม เอาลงซะแม่ค่ะว่า เบิ่งแข้งเบิ่งขาเขาไปก่อนพี่น้อง ลืมไปวันฮอดแยกเลยถืกจ่มซ้ำเห็นบ่ จ่มเขาหลาย เขาเลยเอาคืน มันเป็นจังใดล่ะ ป้ายรถเมล์หมู่ก็สิย่างออกมาถ่าขึ้นป้ายรถเมล์อยู่นี่นะคะ แล้วก็รอรถเมล์มา ป้ายรถเมล์อยู่หน้าสุสานเห็นบ่คะ เนี่ยป้ายรถเมล์นี่ค่ะ สุสานหม่องฝังหลุมฝังศพ แล้วก็เป็นโบสถ์นะคะ ย่างลงไปข้างล่างก็เป็นตึกเผาผีนะคะ เห็นบ่คะ สถานที่เดิม เวลาแตกต่าง บรรยากาศก็แตกต่าง มืดแล้ว บ่าย 3 ครึ่งก็ส่ำนี่แหละค่ะ บ่าย 3 ครึ่ง ต่อไปแฮ่งสิมืดแฮงกว่านี้ นี่กำลังเริ่มต้นนะคะ เพราะว่าได้ข่าวแว่วๆว่าหิมะกำลังจะตกนะคะ